การวางแผนการงานการเงินที่ดีมากๆเป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาด เป็นคนที่แบบว่าจะไม่ผิดพลาด กับชีวิตอีกแล้วค่ะจะไม่มีคำว่าล้มสำหรับคุณอีกแล้ว คุณเตรียมตัวดีมากนะคะ ไม่ว่าคุณจะวางแผนทำอะไรอยู่ตอนนี้แม่หมอบอกเลยนะคะว่าเป็นแผนการที่ดีมากๆถ้าคุณบอกว่ายังไม่มีแผนการในการใช้ชีวิตใดๆเลยเป็นการใช้ชีวิตอย่างล่องลอยเพราะฉะนั้นขอให้คุณมองนะคะมองหาเป้าหมายจุดมุ่งหมายวางแผนแล้วก็ทำลงมือทำได้แล้วนะคะสิ่งนี้แหละจะก่อให้คุณนะคะเกิดการเงินที่มั่นคงเป็นเจ้าของกิจการที่มีความมั่นคงได้ ถ้าเป็นลูกน้องอยู่คุณจะอยู่ในตำแหน่งงานที่สูงนะคะมีผู้คนให้การนับหน้าถือตาเพราะคุณมีความเฉลียวฉลาดมีการวางแผนที่ดี คุณจะเป็นคนหนึ่ง นะคะ ที่สามารถจัดการทุกปัญหาได้ดีมากๆไม่ว่าปัญหาเล็กปัญหาใหญ่จะจบที่คุณ คนที่เขาจะเข้ามาสร้างปัญหาให้คุณคนที่เขาจะมาสร้างความเป็นศัตรูคู่แข่งกับคุณตอนนี้แม่หมอมองว่าคุณนะคะรู้ทันและก็ขจัดกำจัดคนพวกนั้น ทำให้เขาต้องนะคะถอยทัพหนีคุณออกไปได้เลยคนที่จะเข้ามาหาผลประโยชน์กับคุณเข้ามาหลอกลวงคุณไม่ว่าจะใช้คำพูดใดๆนะคะคุณเป็นคนที่ค่อนข้างรู้ทันคนคุณไม่แค่รู้ทันเท่านั้นนะคุณเป็นคนที่จะจัดการคนพวกนั้นนะให้สยบต่อคุณได้ด้วยขึ้นตรงกับไพ่สติงนะคะความฉลาดของคุณก่อให้เกิดการเงินที่มหาศาลเมื่อคุณมีการเงินมีฐานะที่มั่นคงมากๆแล้วจะมีใครหลายคนนะคะที่มีความริษยาคุณแหละมีความอิจฉาคุณแหละนะบางคนก็จะเข้ามานะคะหาผลประโยชน์กับคุณแต่คุณจะเป็นคนที่แบบว่า อ่านคนออกมองคนเป็นนะคะวางแผนรอบคอบจัดการคนพวกนั้นได้อย่างแนบเนียนนะคะไพ่ใบต่อไปไพ่ The World เกิดขึ้นนะคะคุณอาจจะเป็นคนที่เกิดวันเสาร์ก็ได้ ไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าปัญหาทุกอย่างในชีวิตของคุณมันจะจบกว่าไพ่ The World จะขึ้นนะคะแม่หมอมองว่าคุณเป็นคนที่ผ่านเรื่องราวผ่านเหตุการณ์ในชีวิตมาเยอะมากๆผ่านปัญหาผ่านอุปสรรคนะคะพบเจอคนดีพบเจอคนนะคะ เอารัดเอาเปรียบมาก็เยอะนะคุณถึงรู้คุณถึงนะคะมองคนออกอ่านคนเป็นใครดีใครชั่วใครร้าย แล้วคุณเป็นคนที่รู้โลกด้วยนะเป็นคนที่แบบว่า รู้ซึ้งถึงนะคะ สัจธรรมของชีวิต คุณค่อนข้างจะนับถือนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่อนข้างจะนับถือพลังงานของจักรวาลมากๆถ้าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างนะคะ ตัวคุณเองนะคะเป็นคนที่ผ่านโลกผ่านเหตุการณ์ผ่านปัญหามาเยอะมากๆผ่านความทุกข์ความสุขความเศร้าความผิดหวังความสมหวังนะคะเพราะฉะนั้นแม่หมอมองว่าคนที่เขาจะเข้ามาเอารัดเอาเปรียบหรือเข้ามาฟาดฟันกับคุณนะคะค่อนข้างที่จะแพ้ภัยแพ้ประสบการณ์ คุณจะเป็นคนที่มีนะคะความฉลาดและหนึ่ง มีวาทศิลป์ทางด้านการพูด